อรรถกถาชาดกขุททกนิกาย ภาคที่หนึ่ง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กถาปารภพระคัมภีร์ พระโลกนาถผู้แสวงหาคุณอันใหญ่พระองค์ใด ทรงกระทำประโยชน์เกื้อกูลอันเว้นจากประมาณ แก่ชาวโลก ข้าพเจ้าขอนมัสการพระบาทของพระโลกนาถพระองค์นั้นด้วย กระทำอัญชลีต่อพระธรรมด้วย เคารพพระอริยสงฆ์ผู้เป็นภาชนะ รับความเคารพทั้งปวงด้วย ตัดอุปัตถวะทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้นอันมีการนอบน้อมเป็นต้นอันเป็นไปแล้วในพระรัตนตรัย เรื่องราวทั้งหลายอันเกิดขึ้นแล้วในก่อน มีอปัณณกชาดกเป็นต้นเหล่าใดอันพระบรมศาสดา ผู้ทรงเป็นผู้นำ ผู้ทรงมีพระประสงค์ในอันรื้อถอนสัตว์โลก ทรงอบรมโพธิสมภารทั้งหลายไม่มีที่สุดมานาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงมีความรุ่งเรืองผู้ทรงแสวงหาคุณอันใหญ่ ทรงอาศัยเหตุนั้นๆแสดงแล้ว พระธรรมสังฆากะเถระทั้งหลายยกเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปวงสู่สังฆสังคายนาชื่อว่าชาดกใด ข้าพเจ้า อันพระอัฏฐทัสสีเถระผู้ปรารถนาความดำรงมั่นแห่งพุทธวงศ์นั้นเข้ามาหา อาราธนาแล้ว ผู้อันพระพุทธมิตรเถระผู้มีปกติอยู่ไม่คลุกคลีผู้มีปกติอยู่บริสุทธิ์ในการทุกเมื่อผู้มีจิตสงบผู้รู้เข้ามาหาอาราธนาแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน และผู้อันพระพุทธเทวเถระผู้รู้ในผู้มีความรู้บริสุทธิ์ผู้เกิดแล้วในมหังสะสกวังสะ เข้ามาหาอาราธนาแล้วอย่างนั้น เหมือนกัน จะกล่าวการอธิบายพระชาดกนั้น อันส่องถึงอานุภาพแห่งจริยาของพระมหาบุรุษ อันบุคคลไม่พึงคิด อาศัยนัยยะอันเป็นทางแห่งคำพูดของพระเถระทั้งหลายผู้มีปกติอยู่ในมหาวิหาร เมื่อข้าพเจ้ากล่าวพระชาดกนั้นอยู่ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจรับฟังให้ดีเถิด คาถากล่าวถึงความ เหตุเกิดขึ้นนะนิทานกถากถากล่าวถึงเหตุเกิดขึ้น ก็เพราะเหตุ ที่การสังวรรณนาอัฏฐะของพระชาดกนี้นั้น เมื่อแสดงนิทานก็คือเหตุเกิดขึ้น สามเหล่านี้ คือทูเรนิทานประการหนึ่ง อวิทูเรนิทานประการหนึ่ง สันติเกนิทานประการหนึ่งนะทูเรนิทานก็คือเหตุเกิดไกล อวิทูเรนิทานเหตุเกิดเกิดไม่ไกลนัก สันติเกนิทานเหตุเกิดที่ใกล้ๆเนี่ย แล้วสังวรรณนา ชื่อว่าเป็นอันบุคคลทั้งหลายผู้ฟังพระชาดกนั้นเข้าใจชัดเจนดี เพราะความที่บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้เข้าใจชัดเจนจำเดิมแต่การตั้งขึ้น ฉะนั้นข้าพเจ้าจักแสดงนิทานเหล่านั้น แล้วจัก นะข้าพเจ้าแสดงนิทานเหล่านั้นแล้วจักสังวรรณนาพระชาดกนั้น ในการสังวรรณนาพระชาดกนั้น บัณฑิตทั้งหลายพึงทราบ การกำหนดตัดตอนนิทานเหตุเกิดเหล่านั้นก่อน ในเบื้องต้นนั่นเอง ด้วยว่าหนทางแห่งถ้อยคำ อันเป็นไปแล้ว จนถึงเคลื่อนจากอัตภาพของพระเวสสันดร แล้วบังเกิดในดุสิตบุรีของพระมหาโพธิสัตว์ ผู้มีอภินิหารอันทรงกระทำแล้วณบาทมูลของพระทีปังกรพุทธเจ้า ชื่อว่าทูเรนิทาน ส่วนว่าทางแห่งคำพูดอันเป็นไปแล้วตั้งแต่เคลื่อนจากดุสิตภพ แล้วบรรลุความเป็นพระสัพพัญญูณโพธิมณฑลชื่อว่าอวิทูเรนิทาน อันหนึ่งสันติเกนิทาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ณสถานที่ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นบัณฑิตย่อมได้ในสถานที่นั่นแหละ ทูเรนิทานกถา กถากล่าวถึงทูเรนิทานนะเหตุเกิดที่ไกล บรรดานิทานเหล่านั้นนี่ชื่อว่าทูเรนิทาน ได้ยินว่าในที่สุดแห่งสี่อาสังไขย ยิ่งด้วยแสนกัปแต่ภัทรกัปนี้ไป ได้มีนครชื่อว่าอมรวดี พราหมณ์ชื่อว่าสุเมธะอาศัยอยู่ในพระนครนั้น เป็นผู้เกิดดีทั้งสองฝ่าย ถือกำเนิดบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดา ไม่ถูกว่ากล่าวไม่ถูกด่าว่าโดยกล่าวถึงชาติตระกูล จนถึงเครือตระกูลที่เจ็ด เป็นผู้มีรูปงามน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเป็นผู้มีประกอบด้วยความเป็นผู้มีความผ่องใสแห่งผิวพรรณ นะตรงนี้ก็จะส่องให้เห็นว่า สุเมธพราหมณ์ญาติโยมนะเป็นผู้ที่เรียกว่า โชตินะ หมายถึงเป็นผู้สว่างนะสว่างมา เกิดด้วยอาศัยกุศลนะบุพเพกตบุญญาตานะจึงได้มาเกิดเป็นพราหมณ์ แล้วก็เกิดดีทั้งสองฝ่ายถือกำหนดบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายมารดาบิดาเนี่ย นะบริสุทธิ์มาตลอดไม่มีการถูกตำหนิติเตียนเลยโดยกล่าวถึงชาติตระกูลถึงเจ็ดเครือตระกูลเลย แล้วผิวพรรณก็ดีนะรูปร่างงาม น่าเลื่อมใสผิวพรรณก็ผ่องใส นะเป็นขวัญตาขวัญใจเลยทีเดียวญาติโยมนะ โซอัญญังกัมมัง อากตวาพระมนสิปเมวะอุคันหิ สุเมธพราหมณ์นั้นไม่ทำการงานอื่น เรียนแต่ศิลปะแห่งพราหมณ์เท่านั้นนะตรงนี้ก็ เห็นถึงบุญกุศลญาติโยมนะไม่ต้องทำการงานอื่น ก็เรียนแต่วิชาศิลปะของพราหมณ์เท่านั้นเอง ตัสสะทารกาเลเยวะมาตาปิโตรกาลมะกังสุ เมื่อสุเมธพราหมณ์นะ ในการที่สุเมธพราหมณ์เป็นเด็กอยู่นั่นเอง มารดาบิดาของสุเมธพราหมณ์ก็เสียชีวิตนะก็ยังเป็นหนุ่มๆอยู่ยังเด็กอยู่นะ ยังไม่มีครอบครัวนะ มารดาบิดาก็จากไปเสียชีวิตไป อาทัสสาราสิวัฏโกอามัจโจอายโปทกังอาริตวาสุวรรณราชตะมณิมุตตานิภาริเต คัพเพวิวริตวาเอตกังเตกุมารมาตุสันตกังเอตกังปิตุสันตกังเอตกังอายกะ ปยกานันติ ยาวสัตมากุลปริวัตตาทานังอาจิกิตวาเอตังปาติปัจชาหีติอาหะ ครั้งนั้นอามาตย์ผู้รวบรวมขุมทรัพย์ ก็นำหนังสือบัญชีทรัพย์สมบัติ ให้แล้วเปิดห้องทั้งหลาย อันเต็มไปด้วยทองคำเงินแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้น แล้วบอกทรัพย์ตราบเท่าสกุลวงศ์ที่เจ็ดว่า คุณหนู ทรัพย์อันมีอยู่ของมารดาของคุณหนูมีประมาณเท่านี้ ทรัพย์อันเป็นของมีอยู่ของบิดาของคุณหนูมีประมาณเท่านี้ ทรัพย์อันเป็นของมีอยู่ของปู่ย่าตายายของคุณหนูมีประมาณเท่านี้ แล้วกล่าวว่าคุณหนูจงครอบครองทรัพย์นี้เถิดนะก็ คนที่ดูแล กิจการนะ เอาบัญชีทรัพย์สมบัติมาให้ดูมีอะไรบ้างนะ มาเปิดให้ดูเลยแล้วบอกว่าอย่างนี้ส่วนนี้เป็นของบิดานะส่วนนี้เป็นของมารดาส่วนนี้เป็นของปู่ย่าตายาย นะเหลืออยู่ ตกเป็นสมบัติของ สุเมธพราหมณ์ทั้งหมดเลย สุเมธบัณฑิโตจินเตสิ อิมังทนังสังริตวาไมหังปิตุปีตามหาดโยปรโลกังคัจฉันตา เอกังกหปนัมปิเคตวานาคตามายาปนาเคตวาขมนกรณังกาตุงวัตติติ สุเมธบัณฑิต คิดแล้วว่า บิดาและปู่เป็นต้นรวบรวมทรัพย์นี้ไว้แล้ว เมื่อไปปรโลกไม่ถือเอาแม้กหาปณะหนึ่งไปแล้ว ก็เรา กระทำเหตุ ถือทรัพย์ไปย่อมควรนะตรงนี้สังเกตญาติโยมนะ ความคิดตรงนี้นะ เป็นโยนิโสมนสิการ คือที่จริงแล้ว เห็นทรัพย์สมบัติ มากมายขนาดนั้นนะถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการ ก็จะคิดโอ้ยทรัพย์สมบัติของเราเยอะแยะไปหมดนะ เราจะใช้ทรัพย์สมบัติบำเรอความสุขไปนู่นนะ แต่นี่สุเมธบัณฑิต คิด ปู่นะพ่อเราปู่เราแม่เราย่าเรายายเรา รวบรวมทรัพย์นี้เอาไว้ มากมายแต่พอจากไปยังปรโลก ไม่ได้ถือเอาทรัพย์แม้สักกหาปณะหนึ่งไปเลย เราเองจะทำอุบาย ถือเอาทรัพย์ไป นะนี่คือโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นในการมอง รวบรวมไว้ไม่ได้เอาไปสักนิดหน่อยเลย จากไปเลย ทิ้งเอาไว้ ตัวสุเมธพราหมณ์เอง คิดว่าเราจะต้องทำเหตุที่จะถือเอาทรัพย์นี้ไปควร นี่คือโยนิโสมนสิการ นะจะเกิด นี่เกิดแล้วแต่คนนะญาติโยมนะโยนิโสมนสิการมันไม่ใช่เกิดง่ายๆมันต้องเป็นบุพเพกตบุญญาตาสั่งสมเอาไว้มากนะสั่งสมคิด สั่งสมทางปัญญาไม่ติดอยู่ในทรัพย์สมบัติ เข้าใจสภาวะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างแท้จริง โซรัญโยอาโรเจตวานัคเรเพริงจาราเปนะจาราเปตวามหาชนะสัทธานังทัตวาตาปะสะบัพพชังบัพพชิ สุเมธบัณฑิต ทูลบอกแก่พระราชาแล้วให้ตีกลองไปในพระนครแล้ว ให้ทานแก่มหาชนแล้วบวชเป็นดาบส นี่ญาติโยมดูสิ คิดแล้วก็ทำเลย นะให้ นะก่อนจะทำก็ไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบก่อน แล้วก็ตีกลองไปทั่วเมืองเลย นะแจกทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะ หมดเลยไม่เหลือ ให้เป็นทานแก่มหาชน แล้วก็ตัวเองก็บวชเป็นดาบส อิมัสสะปานัตทัสสะ อาวิภาวทังอิมัสสมิงท่าเนสุเมธกถากเทตภา ก็เพื่อความชัดเจนของอัฏฐานี้บัณฑิตพึงกล่าวสุเมธกถาในฐานะนี้ ซาปเนซากินจาปิพุทธวังเสนิรันตรังอาคตายิวะ คาธาสัมพันเทนะปนะอาคตตานาสุทุปากตา ตัสมาตังอันตรันตราคาถายะสัมพันธินาสัมพันธทีปะเกหิวจนีสัตทิงกเทศสามะ อาหนึ่งสุเมธกถานี้นั้นมาแล้วนั่นเองในพุทธวงศ์ก็จริง ถึงอย่างนั้นเพราะความที่สุเมธกถา เป็นกถาอันมาแล้วด้วยการสัมพันธ์คาถา จึงไม่ปรากฏดี เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะกล่าวสุเมธกถานั้น ด้วยคำทั้งหลายอันแสดงความสัมพันธ์ด้วยคาถานั้นในระหว่างระหว่าง นะคือท่านบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย ความหมายนะ คาถาเกี่ยวกับสุเมธกถาเนี่ยนะคาถาสุเมธกถานี้มาแล้วในคัมภีร์พุทธวงศ์ แต่มาด้วยสัมพันธ์เป็นคาถาคือผูกเป็นคาถา ยังไม่ชัดเจนดี ฉะนั้นก็จะ กล่าวคาถาไปด้วยแล้วก็สัมพันธ์คาถาไปว่ามีความหมายอะไรยังไงไปด้วยพร้อมเกิดในระหว่างในระหว่างไปเลย สุเมธกถานะคาถากล่าวถึง สุเมธดาบสนะ กัปปะสตสหัสสาธิกานังหิจาตุนังอาสังขยายานังมัตถเก ทัสหิสันเดหิอาวิวิตังอมารวตีติจะ มรันติจะลัทนามานัครังอโหสิยังสันทายพุทธวังเสวุตัง กัปเปจะสตสัสเสจตุโรจะอาสังคีเย อมารังนามนัครังทัศนยังมโนรมังทัสหิสัตเดหิอวิวิตังอันนาปานสมายุตตันติ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร ในที่สุดแห่งสี่อาสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป ได้มีนครชื่อว่าอมรวดี และอมร นะชื่อสองชื่อ อันไม่สงัดจากเสียงสิบประการ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายไว้ในพุทธวงศ์ว่า ก็ในสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป ได้มีนครชื่อว่าอมระอมรนะ เป็นนครอันน่าดู น่ารื่นรมใจ ไม่สงัดจากเสียงสิบประการ ประกอบด้วยข้าว และน้ำ ตถาทัสหิสัตเดหิอวิวิตันติ หัตถิสัตเดนะอัสสะสัตเดนะรสสัตเดนะเพริสัตเดนะ มุทิงสัตเดนะวีนาสัตเดนะสัมมาสัตเดนะตาลสัตเดนะ สังฆสัตเดนะอัสนาทะคาทถะปิวทาติทัสเมนะสัตเดนาติอิเมหิสัตเดหิอวิวิตัง อาโหสิ บรรดาบทเหล่านั้นหลายบทว่า ทัสหิสัตเดหิอาวิวิตัง คือไม่สงัดแล้วจากเสียงสิบประการ หมายความว่า ไม่สงัดแล้วจากเสียงสิบประการเหล่านี้ก็คือเสียงช้าง เสียงม้าเสียงรถ เสียงกลอง เสียงตะโพนเสียงพิณเสียงฉิ่งเสียงกรับเสียงสัง เสียงที่สิบที่ว่าท่านจงกินเถิดจงดื่มเถิดนะดูสิญาติโยมนะแสดงว่าเมืองเจริญมากนะ ไม่สงัดด้วยเสียงเหล่านี้เลยนะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะญาติโยมนะเสียงช้างเสียงม้าเสียงรถเสียงกลองเสียงตะโพนเสียงพิณเสียงฉิ่งเสียงกรับเสียงสัง แล้วก็เสียงร้องเรียกเชิญชวนกันมาเอามากินเถอะมาดื่มเถอะนะ เตสังปนาสัตดานังเอกเทสเมวะขหิตวา หัตถิสัตดังอัฏฐสัตดังเพระสังฆราธานิจ ข้าตถาปิวาทะเจวะอันนะปานเนนะโคสิตันติพุทธวังเสอิมังคาทังวัตวา นครังสัพพังคสัมปันนังสัพพกัมมะมุปาคตัง สัตตรัตนสัมปันนังนานาชนะสมากุลัง สมิทังนาคระนาทวิสมิทังเทวนครังวะอาวาสังปุญญกัมมินัง นคเรอมติยาสุเมโทนามพรหมโน อเนกโกติสันนิจโย บาหูตะธนะธัญวา อัจฉายโกมันตเทโรตินังเวทานปารคู ลักขเนอิติหาเสจะสัทธเมปารามิงคาโตติ แต่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอาบางส่วนของเสียงทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเอง ตรัสคาถานี้ไว้ในคัมภีร์พุทธวงศ์ว่า เสียงช้างเสียงม้าเสียงกลองเสียงสังเสียงรถ เสียงเรียกด้วยข้าวและน้ำว่าท่านทั้งหลายจงกินจงดื่มเถิด แล้วตรัสว่า พระนคร อันถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบทุกประการ มีการงานทุกประการสมบูรณ์นะมีการงานทุกประการ สมบูรณ์ไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ พลุกพล่านไปด้วยชนนานาประเทศนานาภาษา มั่งคั่งเหมือนกับนครเทพ เป็นที่อยู่อาศัยของชนทั้งหลายผู้มีบุญ ในอมร วดีนครนั้น มีพราหมณ์ชื่อว่าสุเมธ นะสุเมธะ มีทรัพย์มรดกหลายโกฏ มีเงินและของมีค่ามากมาย เป็นผู้เพ่งพินิจเป็นปกติเป็นผู้ทรงมนต์ เป็นผู้จบไตรเวท จบในลักษณศาสตร์ คัมภีร์โปราณอิติหาศาสตร์และธรรมของตนนะคือจบวิชาทางพราหมณ์นะของตัวเอง นะสำหรับสุเมธะบัณฑิตนะ อาเทกาทิวสังโซ สุเมธบัณฑิโต อุปริปาสาทวรตะเลระโหกโตหุตวาปัลลังกังอาภุชิตวานิสิโนจินเตสิ ปุณพเวบัณฑิตาปฏิสันทิขานังนามาทุกขังตถานิพัตตานิพัตตทาเนสรีระเพทนังอาหันจะชาติธรรมโมชราธรรมโมพยาธิธรรมโมมรณะธรรมโม เอวังภูเตนะมายาอาชาติงอาชรังอาพยาธิงอาทุกขังสุขัง สีตลัง อมตมหานิพพานังปริเยสิตุงวัตติ อาวัตสังภวโตมุจิตวานิพพานาคามี นาเอเกนะมัคเคนะภวิตพันติ ต่อมาในวันหนึ่ง สุเมธบัณฑิตนั้นเป็นผู้อยู่ในที่ลับ บนพื้นปราสาทชั้นบน นั่งคูบัลลังก์คิดแล้วว่า บัณฑิตเอ๋ย ชื่อว่าการถือปฏิสนธิในภพใหม่ เป็นทุกข์ การแตกไปของสรีระในสถานที่เกิดแล้วเกิดแล้วเป็นทุกข์ เรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา การที่เราผู้เป็นอย่างนี้แสวงหาอมตะมหานิพพาน อาจไม่มีความเกิด ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไข้ไม่มีทุกข์เป็นสุขเย็นย่อมควร หนทางหนึ่ง อันมีปกติพ้นจากภพไปถึงพระนิพพานพึงมีแน่แท้ นะตรงนี้ก็เห็นถึงความคิดญาติโยม คิดถึง การถือเอาปฏิสนธิในภพใหม่เนี่ยมันเป็นทุกข์นะ การทอดทิ้งร่างกายในที่ที่เกิดแล้วเกิดแล้วนะก็คือการตกตายไปในที่ที่เกิดแล้วเกิดแล้วมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันอย่างนั้น แล้วมองถึงตัวเอง เรายังมีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ตัวเราเป็นอย่างนี้ ควรที่จะแสวงหาอมตะมหานิพพานอันไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความตายไม่มีทุกข์เป็นสุขเป็นความเย็น หนทางที่จะเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานนะที่จะพ้นจากความเกิดพ้นจากภพนี้ไปถึงพระนิพพานต้องมีแน่นอนนี่คือความคิด ความคิดแล้วก็ ตกลงใจต้องมี ทางที่จะให้บรรลุถึงมหานิพพาน นะพ้นจากภพแล้วไปบรรลุถึงพระนิพพานมีแน่นอน เตนะวุตตังราโหคโตนิสีทิตวา เอวังกินเตสหังตถา ทุกโคปุนัพภโวนามาสรีรสัจจะเพทนัง ชาติธัมโมชราธัมโมพยาธิธัมโมจะหังตถา อาชรังอมารังเขมังปริเยสามินิพุติง ยันนู มิทังนะยันนูมิมังปูติกายัง นานากุณปะ ปูริตัง ชัตยิตวานะคัจฉยังอนาเปโคอนัตถิโก อัตถิเหติหินะอัตถิเฮหิติโสมัคโค นาโสสกา นาเห ตุเย ปริเยสามิตังมัคคังภวโตปริมุตติยาติ เพราะเหตุนั้นพระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ในการนั้นเราตถาคตนั่งอยู่แล้วในที่ลับ คิดแล้วอย่างนี้ว่า ชื่อว่าการถือปฏิสนธิในภพใหม่ และการแตกไปของสรีระเป็นทุกข์ ก็เราในการนั้นมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา เราจะแสวงหานิพพานอันไม่มีความแก่ ไม่มีความตายอันเกษม ชั้นไหนนอเราพึงทิ้งร่างกายอันเน่านี้ อันเต็มไปด้วยซากศพนานาชนิดไปไม่มีเยื่อใย ไม่มีความต้องการ หนทางนั้นมีอยู่แน่นอน จะมีแน่นอน หนทางนั้นไม่อาจเพื่อที่จะไม่มี เราจะแสวงหนเราจะแสวงหาหนทางนั้นเพื่อความพ้นจากภพ พิจารณาดู กายนี้มันบูดเน่านะทำยังไงเราจะทิ้งไปไม่มีเยื่อใยไม่มีความต้องการ หนทางที่จะไป มีอยู่แน่นอน จะมีแน่นอน หนทางนั้นไม่อาจที่จะไม่มี นะเราจะแสวงหาหนทางนั้นเพื่อความพ้นจากภพนะ ตาโตอุปริปิเอวังจินเตสิ ยะทาหิโลเกทุกขัสสะ ปาติปักขภูตังสุขังนามะเอวัง สุขังนามะอัติเอวังภเวสติตัปปติปเขนะ วิภเวนาปิภวิตพัง ยาธาจะอุนเหสติตัสสะภูปะสมภูตังสีตลัมปิอัติเอวังราคาดีนังอัคคีนังภูปะสเมนะนิพพาเนนาปิภวิตพัง ยาธาจะปาปกัสสะลามกัสสะปฏิปักขภูโตกัลยาโนอนับวัชธัมโมปิอัติเยวะ เอวเมวะปาปิกายะชาติยาสติ สัพพชาติเขปนโตอาชาติสังขาเตนะนิพพานเนนาปิภวิตภเมวาติ ลำดับนั้นสุเมธบัณฑิต คิดแม้ยิ่งขึ้นไปว่า เหมือนอย่างว่าชื่อว่าความสุขอันเป็นปฏิปักษ์ต่อทุกข์ในโลกมีอยู่ชั้นใด เมื่อภพมีอยู่ แม้สภาพอันปราศจากภพอันเป็นปฏิปักษ์ต่อภพนั้น พึงมีฉันนั้น เหมือนอย่างว่าเมื่อความร้อนมีอยู่ แม้ความเย็นอันเป็นสภาวะสงบความร้อนนั้นมีอยู่ชั้นใด แม้พระนิพพานอันเป็นสภาวะสงบไฟทั้งหลายมีราคะเป็นต้นพึงมีฉันนั้น เหมือนอย่างว่าแม้ธรรมอันไม่มีโทษอันงามอันเป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมอันชั่วช้าลามกมีอยู่นั่นเอง เมื่อความเกิดอันเป็นสภาวะชั่วช้ามีอยู่ แม้พระนิพพานกล่าวคือความไม่เกิด เพราะเป็นการเหวี่ยงทิ้งไปซึ่งความเกิดทั้งปวงพึงมีนั่นเองฉันนั้น นะนี่ก็คือเป็นความคิดนะญาติโยม เมื่อคิดดูแล้วก็มาคิดอีกว่าพระนิพพานมีอยู่ไหมนะก็หาเหตุผล มาประกอบนะก็เห็นชัดเจนนะนี่คือความคิดที่เป็นโยนิโสมนสิการญาติโยมนะ